จังหวัดสงขลา สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลา จัดการฝึกอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เขตเลือกตั้งที่ สอง จังหวัดสงขลา ณ ห้องกรุงเทพแกรนด์บอลลูน โรงแรม บี พี แกรนด์ทาวเวอร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ สอง ถึง ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนวันเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ ที่จะมีขึ้นในวันที่ แปด วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การอบรมค่ะได้เน้นย้ำถึงกระบวนการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความสุจริต โปร่งใสและเที่ยงธรรม ตั้งแต่การทำความเข้าใจเกี่ยวกับบัตรลงคะแนน หีบบัตร และการจัดวางตำแหน่งคูหาเลือกตั้ง การนับคะแนนไปจนถึงการสร้างความเข้าใจกับประชาชน โดยมีประธาน กปน.เป็นผู้กำกับดูแล ทั้งนี้เนื่องจากมีทั้งการเลือกตั้งสส และการออกเสียงประชามติ ประชาชนจะต้องตรวจสอบรายชื่อ แสดงตน รับบัตรเลือกตั้งสองใบ เข้าคูหาและหย่อนบัตร จากนั้นต้องแสดงตนเข้าใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ รับบัตรออกเสียง เข้าคูหา และหย่อนบัตรให้ครบถ้วนตามขั้นตอน ส่วนการรับหีบบัตรและวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ สอง จังหวัดสงขลา กำหนดจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยแบ่งการรับมอบออกเป็นสี่รอบ รอบละประมาณ ห้าสิบ หน่วย ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เนื่องจากเขตเลือกตั้งดังกล่าวมีหน่วยเลือกตั้งรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย จึงจำเป็นต้องแบ่งรอบเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบอุปกรณ์และบัตรลงคะแนนให้มีความครบถ้วน